Problem 1.14b จงหาค่าล็อกของเลขต่อไปนี้ A 5.56 B 2.70 C 8.75 D 2.07 E 4.16 F 1.00 วิธีทำ ล็อก 5.56 จะได้เท่ากับ 0.7450 ล็อกข้อ B ล็อก 2.70 จะมีค่าเท่ากับ 0.4314 ข้อ C ล็อก 8.75 จะมีค่าเท่ากับ 0.9420 ข้อ D ล็อก 2.07 จะมีค่าเท่ากับ 0.3160 ข้อ E ล็อก 4.16 จะมีค่าเท่ากับ 0.6191 ข้อ F ล็อก 1.00 จะมีค่าเท่ากับ 0